สวัสดีท่านผู้จะรวยด้วยนะสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี พอพารวยครับพอพารวยแฟนเพจ Facebook และพี่น้องพอพารวย YouTube Channel นะครับ กลับมาพบกันเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านโดยทั้งฮานอยลาวพัฒนา รวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์แง่ วันนี้มีเสียงไก่ขันเป็นเอฟเฟกต์เบื้องหลังนะ background effect อยู่บ้านนอกคอกนาครับพี่น้อง กลับ มาเยี่ยมบ้านมาหาลูกหาเต้าคือเก่าครับเทศกาลปีใหม่เนาะก็ วันนี้แนวทางส่งท้ายเนาะในรอบวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะ แนวทางส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่น้อง ก็ขอแสดงความยินดีกับคนเองที่ปังเนาะในรอบของรัฐบาลไทยเมื่อวานนี้แล้วก็ฮานอยเนาะ แหมฮานอยนี่แตก ปิดท้ายให้เลยเนาะแต่พิเศษกับ วี ไอ พี นี่ปิดท้ายรัวๆเลยครับ อ่ายินดีกับพี่น้องเลยแล้วก็แนวทางรัฐบาลไทยก็ มาตามคาดครับแอดวิเคราะห์ให้แล้วเนาะว่ายังไงก็มีเปอร์เซ็นต์สูงเรื่องสายเบิ้ล ก็ให้ไว้สี่สี่สามสามมาตรงๆครับอือหืออ้าวมาดูแนวทางกันสรุปแนวทางกันก่อนเนาะ เฉพาะกิจครับเจ็ดสองหกล่างศูนย์สี่พิเศษครับหกศูนย์หกล่างเจ็ดห้า ปกติครับสามแปดศูนย์ล่างเจ็ดศูนย์ วี ไอ พี สามสองแปดล่างหกสองอ้าว สองแปดก็ตามตึงนะครับเจ็ดห้าก็ตามตึงเอาสองรอบเลยเนาะ แม่ดูทีครับเจาะหนึ่งสี่มาศูนย์สี่แม่น่าตีจริงๆและรอบนี้เนี่ยถ้าแอด ใส่หกเข้าไปนี่แตกอีกนะแตกสองวนสองล่างเลยเนาะอ้าว ก็ยินดีกับคนหนึ่งที่ปังครับ ส่วนในรัฐบาลไทยก็แม่นะครับอ้าว ดูรัฐบาลไทยก็เฮงปังกันไปเนาะอ่ะ รัฐบาลไทยก็มาเนาะเด่นไม่มาแต่เจาะมาให้ก็ ยินดีคนหนึ่งที่ปังต้อนรับปีใหม่กันครับไปต่อครับวันอาทิตย์ที่สามสิบสี่หน่อยมัดรวม มาดูกันต่อครับในรอบของวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดธันวาคมแนวทางวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สี่น้อยมัดรวม ยังไงก็ขอให้เฮงให้ปังต้อนรับปีใหม่ของทุกๆท่านเนาะ จะได้เฮได้ปังกันเนาะเมื่อวานนี้ทั้งไทยและฮานอยก็ แม่ยิ้มแก้มปริ่มกันทุกคนก็ยินดีด้วยครับ แนวทางไทยแอดก็ปิดท้ายปีให้อย่าง สวยงามเนาะสี่สี่ก็มาอยู่เนาะแม่ น่าเสียดายนะครับไม่แตกสามเนาะเมื่อวานนี้เอาก็ ยินดีคนนี้ที่ปังเนาะ เอาสายเบิ้ลไทยนั้น ถ้าใครดูคลิปแอดบอกแล้วคนที่ไม่ดูคลิปที่เวลาแอดวิเคราะห์อะไรให้นั้นก็เสียใจด้วยนะครับคนที่ดูเขาก็ปังไปเพราะแอดวิเคราะห์เต็มๆว่า แนวทางไทยส่งท้ายปีโอกาสมาเบิ้ลนั้นมีแน่นอนเนาะก็คนที่ฟังดูคลิปก็มีแต่คนเห็นคนปังก็ยินดีด้วยครับ เฉพาะกิจเจ็ดหนึ่งครับพิเศษแปดสี่ปกติสองห้า วี พี หกสี่ครับ ความเป็นไปได้สูงวันนี้ขอให้เฮงให้ปังเรียงเป็นตับเลยแล้วกันนะครับส่งท้ายปีเก่าก็ต้อนรับปีใหม่เป็นของขวัญพี่น้องทุกคนเนาะ นอกตารางก็ดีอ่านอกตารางก็ติ๊กให้เน้นให้หมดแล้วนะแปด ห้า สอง เก้าอะไรก็เกิดขึ้นได้ระวังด้วยเนี่ย เลขเด่นวันเนี่ยมาดีเนาะสายเบิ้ลวันนี้ ระวังไทยมันจะตามตูดไทยนะสี่สี่เนาะให้ไว้สามชุดนะครับ ชุดฟันสามตัวก็อย่าลืมครับตัดเล่นหน้าและหลังไปและกลับเสมอนะครับชอบมาดีเหมือนกันเนาะอ้าว ฝากไว้เป็นแนวทางครับสำหรับสาวกสี่น้อยวันนี้อะไรก็เป็นไปได้เนาะสาย เบิ้ลต่างๆก็ไม่ควรพลาดส่งท้ายปีเนาะ ส่วนวันที่หนึ่งไม่รู้ว่าฮานอยเขาทำการหรือเปล่าเนาะเป็นวันปิดท้ายปีนะครับก็ต้องดูด้วยวันนี้ถ้ามีก็ไปตามนี้ถ้าไม่มีก็จะแสดงว่าเป็นการออกผลของแต่ละเว็บเขาออกกันเองนะครับต้องระวังเนาะวันที่สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่ง ไม่ว่าแนวทางฮานอยจะออก เป็นปกติหรือจะเป็นการออกของเว็บก็ฝากไว้เป็นแนวทางตามนี้เนาะ ขอให้ให้ปังพี่น้องสุขสันต์ วันส่งท้ายปีใหม่ต้อนรับปีเก่าเนาะนะครับคืนนี้ก็มีการเคาน์ดาวน์ก็ตะ เคาน์ดาวน์แต่พอดีเนาะระวังเรื่องซุ้มเสียงด้วยแล้วกันเนาะบางท่านเขาก็อาจจะไม่โอเคกับเรื่องเสียงการเฉลิมฉลองของเราอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันได้ก็ฝากไว้เป็น ข้อคิดนิดนึงเนาะเราสนุกคนอื่นเขาไม่สนุกบางทีก็อาจจะมี การ ทะเลาะเบาะแว้งกันได้ก็ต้องขอให้ใช้ดุลพินิจด้วยเนาะนะครับยังไงก็ฝากไว้ครับปีใหม่คือ การเฉลิมฉลองความสุขครับพี่น้องขอให้ให้ปังครับในเรื่องของแนวทางของเราก็ดีครับ ไปลุยกันต่อค่ำนี้ครับขอบคุณที่ติดตามผมที่รับชมครับดูแนวทางแล้วกดไลค์ฝากแชร์ต่อถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆแนวทางด้วยกัน ขอให้โชคดีทุกท่านร่ำรวยสวัสดีครับ